โยเกิร์ตวีแกนพิเศษตรงนี้ค่ะ ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่แป้งค่ะ และที่สำคัญ 100 กรัม แค่ 52 kcal พลังงานน้อยนะคะ แต่ว่าโปรตีนสูงถึง 6 กรัมเลยค่ะ ไม่รอช้าไปเริ่มกันเลย ขั้นแรกนะคะ ให้นำนมน้ำเต้าหู้ tofusan นะคะ แบบไม่ผสมน้ำตาลขวดสีขาวนะคะนำมาตั้งไฟนะคะ ต้มจนกว่าเขาจะใกล้เดือดนะคะ ให้มีฟองปุดๆเล็กน้อยนะคะ ระหว่างต้มก็ต้องคนตลอดเวลาไม่งั้นก้นหม้อของเราเนี่ยจะทำให้ไหม้ได้นั่นเองค่ะ หลังจากคนต้มใกล้เดือดแล้วก็จะเอามาเทใส่กระปุกนะคะ หรือว่าภาชนะที่ปิดสนิทได้นั่นเองค่ะ รอให้เขาหายร้อนนะคะ จับกระปุกแล้วพออุ่นๆนะคะ หรือว่าเอามือจิ้มลงไปในนมแล้วเนี่ยไม่ร้อนนะคะ ก็เอาโยเกิร์ต 60 กรัมของเราใส่ลงไปค่ะ แล้วก็คนๆๆผสมให้เขาเข้ากัน แล้วก็ปิดฝา ปิดฝาเสร็จปุ๊บเอามาใส่ในลังโฟม ใครไม่มีลังโฟมก็เอาใส่ในหม้อนะคะ ที่ใหญ่ ๆ หรือว่าซึ้งก็ได้ค่ะ ที่มีฝาปิดนะคะ แล้วก็ใช้ผ้าคลุมนะคะ ให้มืดสนิทเลยนั่นเองค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ข้ามคืนค่ะ ประมาณ 8-10 ชั่วโมงนะคะ ตื่นเช้ามาแล้วเราก็มาดูเนื้อนะน้องเขานะคะ ก็จะได้เป็นครีมมี่แบบนี้เลยค่ะ เนื้อครีมมากรสไม่เปรี้ยวมากนะคะกำลังดีเลยแต่ไม่หวาน ก่อนกินก็จะต้องเอามาใส่น้ำผึ้งนะคะ หรือว่าราดน้ำเชื่อมน้ำตาลผลไม้ก็จะกินง่าย คลีนและง่ายขนาดนี้อย่าลืมลองนำไปทำทานกันนะคะ สูตรนี้ดีมาก